ในความเงียบสงัดที่ปกคลุมแนวชายแดนไทยและกัมพูชา สิ่งหนึ่งที่เดินทางข้ามพรมแดนได้โดยไม่ต้องใช้หนังสือเดินทาง และไม่อาจถูกหยุดยั้งด้วยคำสั่งหยุดยิง คือกลิ่นอายแห่งความตายที่ลอยคลุ้งมาตามสายลม มันคือความจริงทางชีววิทยาที่ไม่สามารถบิดเบือนได้ด้วยถ้อยคำทางการทูต ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์ต่างรับรู้ถึงสัญญาณเตือนภัยที่มองไม่เห็นนี้ กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงที่ลอยออกมาจากแนวป่าทึบฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่กลิ่นของซากสัตว์ตามธรรมชาติ หรือขยะที่ถูกทิ้งขว้าง แต่เป็นกลิ่นที่สัญชาตญาณมนุษย์จดจำได้ทันที ว่าเป็นกลิ่นของการสูญเสียชีวิตที่ถูกปล่อยทิ้งไว้อย่างไร้การเหลียวแล ในขณะที่หน้าจอโทรทัศน์และหน้าหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวด้วยคำศัพท์สวยหรูอย่าง การเจรจาสันติภาพ หรือการควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ความเป็นจริงในพื้นที่กลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง รายงานข่าวกรองจากแนวหน้าบ่งชี้ว่า การปะทะที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงการยิงขู่หรืออุบัติเหตุเล็กน้อย แต่เป็นการแลกหมัดด้วยอาวุธหนักเต็มรูปแบบ ทั้งจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ถูกระดมยิงเข้ามา และการตอบโต้ด้วยอำนาจการยิงที่เหนือกว่าของฝ่ายไทย สิ่งที่หลงเหลืออยู่หลังควันปืนจางหาย ไม่ใช่เพียงหลุมระเบิดบนพื้นดิน แต่คือร่างของผู้ที่ถูกส่งเข้ามาในสมรภูมิ และไม่ได้กลับออกไป ความเงียบที่เกิดขึ้นจากฝั่งรัฐบาลกัมพูชาจึงไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความพยายามอย่างยิ่งยวดในการปิดบังผลลัพธ์ของความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธี คำถามที่ดังก้องอยู่ในใจของผู้คนไม่ใช่แค่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คือทำไมจึงไม่มีการเก็บกู้ร่างเหล่านั้น การที่กลิ่นรุนแรงจนลอยข้ามมาถึงชุมชนฝั่งไทยได้เป็นเวลาต่อเนื่องหลายวัน สะท้อนให้เห็นว่าจำนวนผู้เสียชีวิตอาจมีมากกว่าตัวเลขหลักหน่วยที่ปรากฏในแถลงการณ์อย่างมหาศาล ตามหลักการทางทหารและมนุษยธรรม การทิ้งศพเพื่อนร่วมรบไว้ในสนามรบ ถือเป็นเรื่องผิดปกติอย่างร้ายแรง เว้นเสียแต่ว่าสถานการณ์ในจุดนั้นจะเลวร้ายจนหน่วยสนับสนุนไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้ หรือหน่วยบัญชาการเองจงใจทิ้งหลักฐานแห่งความล้มเหลวไว้เบื้องหลัง เพื่อรักษาหน้าตาทางการเมือง ปล่อยให้ธรรมชาติทำหน้าที่จัดการกับร่างไร้วิญญาณแทนพิธีกรรมทางศาสนา คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชี้ว่า ระบบการส่งกำลังบำรุง และการควบคุมบัญชาการของฝ่ายตรงข้าม อาจกำลังประสบภาวะวิกฤตจนถึงขีดสุด และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปริศนาที่กำลังจะถูกกระชากหน้ากากออกมาให้โลกได้รับรู้
เมื่อเดินลึกลงไปในพื้นที่ป่าที่กลายเป็นแนวปะทะ หลักฐานเชิงประจักษ์ที่ปรากฏต่อสายตาของเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนฝั่งไทย ยิ่งตอกย้ำความผิดปกติของสถานการณ์ ภาพของเครื่องแบบทหารลายพรางที่ถูกถอดทิ้งกระจัดกระจายอยู่ตามพุ่มไม้ พร้อมกับสัมภาระส่วนตัวและอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเปื้อนเลือดที่แห้งกรัง ไม่ใช่สัญญาณของการถอนกำลังตามยุทธวิธีปกติ ในทางทหาร อาวุธประจำกายและเครื่องแบบคือสิ่งสุดท้ายที่ทหารจะยอมละทิ้ง เพราะมันคือเกียรติและเครื่องมือในการเอาชีวิตรอด การที่สิ่งของเหล่านี้ถูกทิ้งเกลื่อนกลาดราวกับขยะ สะท้อนให้เห็นถึงสภาวะความตื่นตระหนกสุดขีด หรือที่ในทางยุทธการเรียกว่าการแตกทัพ เมื่อกำลังพลสูญเสียขวัญกำลังใจ และเลือกที่จะทิ้งทุกอย่างเพื่อรักษาชีวิตรอดจากการถูกไล่ล่า หรือจากการโจมตีตอบโต้ที่รุนแรงเกินกว่าจะต้านทานได้ นักวิเคราะห์สถานการณ์ความมั่นคงมองว่า สภาพการเช่นนี้สอดคล้องกับรายงานข่าวกรองที่ระบุถึงการตอบโต้ด้วยอาวุธหนักจากฝั่งไทย ทั้งการใช้ระบบปืนใหญ่และอากาศยานเข้ากดดันพื้นที่เป้าหมายสำคัญอย่างแม่นยำ จนทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถรักษาที่มั่นบนเนินสูง และฐานปฏิบัติการส่วนหน้าได้ ความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง น่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ระบบการบังคับบัญชาในระดับภาคสนามพังทลายลง จนไม่มีการสั่งการให้เก็บกู้ยุทโธปกรณ์ หรือแม้แต่กระทั่งการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่สังหาร สิ่งที่น่าสังเกตยิ่งกว่า คือความเงียบงันจากหน่วยงานกู้ภัยและหน่วยแพทย์ของกัมพูชา ปกติแล้วหลังการปะทะจะต้องมีภาพรถพยาบาล หรือเฮลิคอปเตอร์บินวนเพื่อรับส่งผู้สูญเสีย แต่ครั้งนี้กลับไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆที่บ่งบอกถึงความพยายามในการเข้าช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ความแตกต่างของการจัดการข้อมูลข่าวสารระหว่างสองประเทศ ยิ่งทำให้ข้อสงสัยมีน้ำหนักมากขึ้น ในขณะที่สื่อมวลชนกัมพูชาถูกจำกัดสิทธิ์ในการเข้าถึงพื้นที่แนวหน้าอย่างเด็ดขาด และถูกควบคุมให้รายงานเพียงถ้อยแถลงสั้นๆจากรัฐบาล ที่พยายามลดทอนความรุนแรงของเหตุการณ์ ทั้งฝั่งไทยกลับมีการเปิดเผยข้อมูลบางส่วนที่ตรวจสอบได้ ทั้งภาพถ่ายทางอากาศจากโดรน และรายชื่อของผู้ที่ถูกควบคุมตัว ซึ่งยืนยันได้ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย การปิดกั้นสื่อของกัมพูชาจึงอาจไม่ใช่แค่การรักษาความลับทางทหาร แต่เป็นความพยายามปิดบังความจริงที่น่าสะพรึงกลัว เกี่ยวกับจำนวนความสูญเสียที่แท้จริง เพื่อป้องกันไม่ให้กระแสความไม่พอใจของประชาชนภายในประเทศปะทุขึ้นมา สั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาลHunSenที่กำลังเผชิญกับแรงกดดันรอบด้าน
เมื่อวิเคราะห์ลึกลงไปถึงสาเหตุของความย่อยยับที่เกิดขึ้นในสมรภูมิ เราจะพบคำตอบว่าทำไมกลิ่นอายแห่งความตายถึงรุนแรงและกินวงกว้างเช่นนี้ จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งนี้มาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้าม ที่เลือกเปิดฉากด้วยการระดมยิงจรวดหลายลำกลอง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่พื้นที่ภูมะเขือและช่องตามาเรีย หวังสร้างความหวาดกลัวและยึดครองพื้นที่เชิงสัญลักษณ์อย่างปราสาทป่าควาย แต่สิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงคือ ปฏิกิริยาตอบโต้ที่รวดเร็ว และแม่นยำระดับศัลยกรรมจากกองทัพไทย ที่เปลี่ยนสถานะจากผู้ตั้งรับเป็นผู้กำหนดเกมสงครามในทันที ข้อมูลจากแหล่งข่าวกรองทางทหารระบุชัดเจนว่า ปฏิบัติการสวนกลับครั้งนี้ไม่ได้ใช้เพียงกำลังทหารราบเดินเท้าเข้าปะทะแบบดั้งเดิม แต่เป็นการประสานงานร่วมกันระหว่างระบบปืนใหญ่อัตราจร ATMOS สองพัน และจรวดนำวิถี DTI-1G ที่มีระยะยิงไกลและแม่นยำสูง การยิงถล่มแบบปูพรมลงไปที่พิกัดฐานที่มั่น และคลังแสงของฝ่ายกัมพูชาทำให้เกิดการระเบิดต่อเนื่องรุนแรงจนเปลี่ยนสภาพภูมิประเทศในชั่วพริบตา นี่คือเหตุผลที่ชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดกึกก้องยาวนาน และเห็นเปลวไฟลุกไหม้ติดต่อกันหลายวันหลายคืน ภาพของฐานที่มั่นบนเนิน สามร้อยห้าสิบ ที่เคยแข็งแกร่ง ถูกเปลี่ยนสภาพเป็นเพียงซากปรักหักพัง ที่ฝังร่างผู้คนและยุทโธปกรณ์ไว้ภายใน ยิ่งไปกว่านั้น การครองอากาศของฝั่งไทยที่มีรายงานการขึ้นบินของ F-16 และ ที ห้าสิบ ที เอช เพื่อตัดเส้นทางลำเลียงและทำลายจุดยุทธศาสตร์ลึกเข้าไปถึงพระตะบอง ยิ่งเป็นการปิดประตูตีแมวทำให้หน่วยทหารที่อยู่แนวหน้าถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง เมื่อเส้นทางหนีถูกทำลายและกำลังเสริมเข้าไม่ถึง ทางเลือกของทหารเหล่านั้นจึงเหลือเพียงสองทาง คือยอมจำนน หรือกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเลขผู้สูญหายที่รัฐบาลไม่อยากพูดถึง ความเงียบที่เราได้ยินในวันนี้จึงไม่ใช่ความสงบสุข แต่คือเสียงสะท้อนของความพ่ายแพ้ทางเทคโนโลยีการสงคราม ที่ฝ่ายกัมพูชาไม่อาจยอมรับความจริงต่อหน้าประชาคมโลกได้ว่า กองทัพของพวกเขาถูกบดขยี้ด้วยแสนยานุภาพที่เหนือกว่า จนแทบไม่เหลือสภาพหน่วยรบที่มีประสิทธิภาพ
ท่ามกลางควันไฟที่จางลง สงครามรูปแบบใหม่ได้เปิดฉากขึ้นทันที นั่นคือ สงครามข้อมูลข่าวสารที่เงียบเชียบ แต่ทรงพลังไม่แพ้ลูกกระสุนปืนใหญ่ ความผิดปกติที่สังเกตได้ชัดเจนที่สุดในครั้งนี้ คือการเปลี่ยนท่าทีของรัฐบาลกัมพูชาจากหน้ามือเป็นหลังมือ หากย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ปะทะในอดีต ช่วงปี สองพันสิบเอ็ด หรือ สองพันสิบสาม ทุกครั้งที่มีการสูญเสีย รัฐบาลพนมเปญมักจะรีบใช้โอกาสนี้ในการปลุกระดมกระแสชาตินิยม มีการจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติ และเปิดเผยรายชื่อผู้เสียชีวิต เพื่อเรียกคะแนนสงสารจากประชาคมโลก แต่ในครั้งนี้ทุกอย่างกลับถูกปกคลุมด้วยความเงียบงันที่น่าสงสัย ไม่มีภาพการไว้อาลัย ไม่มีรายชื่อทหารกล้า และไม่มีคำอธิบายใดๆต่อครอบครัวที่รอคอยอยู่เบื้องหลัง
นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์มองว่า ความเงียบนี้คือเกราะป้องกันสุดท้ายของระบอบ HunSen เพราะการยอมรับว่ามีทหารเสียชีวิตจำนวนมาก จากการตัดสินใจที่ผิดพลาดในการเปิดฉากโจมตีก่อน อาจกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่ทำลายความเชื่อมั่นของกองทัพ และประชาชนที่มีต่อรัฐบาล ในประเทศที่เสรีภาพสื่อถูกจำกัดจนแทบไม่เหลือพื้นที่หายใจ การควบคุมความจริงจึงทำได้ง่ายกว่าการควบคุมสถานการณ์ชายแดน สื่อภายในกัมพูชาทำได้เพียงรายงานตามโพยที่ถูกส่งมาจากส่วนกลาง ในขณะที่ความจริงอันโหดร้ายถูกฝังไว้พร้อมกับร่างไร้วิญญาณในป่าลึก การเลือกที่จะไม่พูดถึงศพจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นยุทธวิธีที่ถูกคำนวณมาแล้วอย่างดี เพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเมือง แม้จะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดของครอบครัวทหาร ที่ไม่มีวันได้รับรู้ชะตากรรมของคนที่พวกเขารักก็ตาม แต่ความพยายามในการปิดฟ้าด้วยฝ่ามือเริ่มสั่นคลอน เมื่อโลกยุคดิจิทัลไม่ยอมให้ความลับถูกซ่อนเร้นได้ตลอดไป ข้อมูลที่รั่วไหลออกมาจากทหารชั้นผู้น้อย และคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่หลุดรอดออกมาจากแนวหน้า เริ่มปรากฏบนโซเชียลมีเดีย เผยให้เห็นภาพความโกลาหล และความหวาดกลัวของทหารกัมพูชา ที่ถูกทิ้งให้เผชิญหน้ากับแสนยานุภาพของไทยเพียงลำพัง ภาพเหล่านี้ขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงกับภาพลักษณ์เข้มแข็งที่ผู้นำพยายามสร้างขึ้น การส่งทหารเข้ามาประชิดชายแดนเพิ่มเติม ในขณะที่ปากบอกว่าต้องการเจรจา กลายเป็นหลักฐานมัดตัวว่า รัฐบาลกัมพูชากำลังเล่นเกมสองหน้า แต่ครั้งนี้เดิมพันอาจสูงเกินไป เพราะเมื่อกลิ่นศพเริ่มส่งเสียงดังกว่าคำแถลงการณ์ ความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อผู้นำอาจพังทลายลงเร็วกว่าฐานที่มั่นบนเนินเขาเสียอีก
ในมิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความอยู่รอดทางเศรษฐกิจ ความเงียบที่ผิดปกตินี้อาจมีราคาที่ต้องจ่ายสูงยิ่งกว่างบประมาณทางทหาร เมื่อสื่อระดับโลกอย่างอัลจาซีราและสำนักข่าวตะวันตก เริ่มตั้งข้อสังเกตถึงความโปร่งใสของข้อมูล มีรายงานถึงคลิปลับที่หลุดออกมา เผยให้เห็นความขัดแย้งภายในกองทัพกัมพูชาเอง ภาพของทหารที่หมดหวัง และรู้สึกเหมือนถูกหักหลังจากการถูกส่งไปตายโดยไม่มีการสนับสนุนที่เพียงพอ เริ่มกัดเซาะภาพลักษณ์ของความเป็นปึกแผ่น ที่ตระกูลฮุนพยายามสร้างขึ้นมาหลายทศวรรษ ยิ่งไปกว่านั้น การค้นพบหลักฐานที่น่าตื่นตระหนกในพื้นที่ยึดครองบางจุด เช่นข่าวลือเรื่องห้องลับใต้คาสิโนที่เต็มไปด้วยทรัพย์สินมีค่าและทองคำแท่งของกลุ่มอิทธิพล ที่เตรียมขนย้ายหนีสงคราม ยิ่งตอกย้ำภาพความเหลื่อมล้ำที่น่ารังเกียจ ในขณะที่ทหารชั้นผู้น้อยต้องเอาชีวิตไปทิ้งไว้ในป่า เพื่อปกป้องเส้นสมมุติบนแผนที่ ชนชั้นนำกลับสาละวนอยู่กับการปกป้องความมั่งคั่งส่วนตน
นักวิเคราะห์มองว่า หากความจริงเรื่องจำนวนผู้เสียชีวิต และความล้มเหลวในการบัญชาการถูกเปิดเผยออกมาอย่างหมดเปลือก มันจะไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ทางการทหาร แต่จะกลายเป็นวิกฤตศรัทธาที่ทำให้นักลงทุนต่างชาติเกิดความลังเล กัมพูชาที่พึ่งพาเงินทุนและความช่วยเหลือจากภายนอกจำเป็นต้องรักษาภาพลักษณ์ของประเทศที่มีเสถียรภาพและควบคุมได้ การปล่อยให้โลกเห็นภาพความโกลาหล หรือภาพศพเกลื่อนกลาด จะทำลายความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจที่เปราะบางอยู่แล้ว ความเงียบจึงเป็นเดิมพันสุดท้ายที่จะยื้อเวลาไม่ให้โครงสร้างอำนาจ ที่ผูกติดอยู่กับผลประโยชน์มหาศาลต้องพังคลืนลงมา แต่ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลเชี่ยวกราด การปิดบังความจริงก็เหมือนการกักเก็บน้ำในเขื่อนที่ร้าว รอวันที่จะพังทลายลงมาท่วมทับผู้ที่สร้างมันขึ้นมาเอง และเมื่อถึงเวลานั้นคำถามจากประชาคมโลกจะดังยิ่งกว่าเสียงปืนใหญ่ที่เงียบลงไปแล้วซะอีก บทสรุปของเรื่องราวนี้ไม่ได้จบลงที่การหยุดยิงหรือการถอนกำลัง แต่จบลงที่คำถามทางมนุษยธรรมที่ยังค้างใจผู้คนนับล้าน กลิ่นเหม็นที่ลอยคลุ้งข้ามพรมแดนมาตลอดสัปดาห์ คือพยานปากเอกที่ซื่อสัตย์ที่สุดในสงครามครั้งนี้ มันบอกเล่าเรื่องราวที่แถลงการทางการพยายามลบเลือน เรื่องราวของชีวิตที่สูญหาย ของลูกชาย สามี และพ่อ ที่ไม่มีโอกาสได้กลับบ้าน และไม่มีแม้แต่หลุมศพให้ครอบครัวได้กราบไหว้ การที่รัฐบาลเลือกที่จะนิ่งเฉย และปล่อยให้ธรรมชาติจัดการกับร่างเหล่านั้น คือการลดทอนคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ให้เหลือเพียงตัวเลขทางสถิติที่ไม่มีนัยสำคัญ ความเงียบนี้อาจช่วยรักษาหน้าตาทางการเมืองได้ในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมันจะกลายเป็นแผลเป็นในใจของประชาชนที่ไม่มีวันจางหาย ท้ายที่สุดแล้ว สงครามไม่ได้วัดผลแพ้ชนะกันที่จำนวนดินแดนที่ยึดได้ แต่อ่านวัดกันว่าใครให้ค่าชีวิตคนของตัวเองมากกว่ากัน ภาพของความเงียบงันจากฝั่งกัมพูชา ตัดกับภาพการเปิดเผยข้อมูลและการดูแลพื้นที่ของฝั่งไทย คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าใครคือผู้ที่กุมความจริง และใครคือผู้ที่กำลังหนีความจริง เราขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่อยากให้คุณผู้ชมร่วมกันคิดต่อว่า ภายใต้กลิ่นอายแห่งความตายและความเงียบที่ผิดปกตินี้ ยังมีความลับอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ในป่าลึกนั้น และคุณคิดว่าผู้นำที่เลือกปิดหูปิดตาประชาชน สมควรได้รับความไว้วางใจให้ดูแลชีวิตของพวกเขาต่อไปหรือไม่ หากคุณเห็นว่าการวิเคราะห์นี้มีประโยชน์และช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้เสียงแห่งความจริงดังไปไกลกว่าความเงียบที่ใครบางคนต้องการสร้างขึ้น แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกสถานการณ์ครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ